สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะน้ำกลับมาแล้วจากกาฬสินธุ์เอแหก <laughs> โอ๊ยอีกแล้วตลอดอะไม่เคยมีคลิปไหนที่จะ ไม่ซุ่มซ่ามนะสำหรับวันนี้นะคะน้ำกลับมาจากกาฬสินธุ์แล้วนะ แล้วก็พร้อมที่จะทำวิดีโอนี้นะคะทำคลิปนี้มาขึ้นเพื่อรีวิวกล้องนะคะ Fuji X-A10 นั่นเองหลังจากที่น้ำได้ใช้ถ่ายรูปแล้วก็เอาลงใน Facebook Instagram เนาะแล้วก็มีน้องๆถามเข้ามา XA10 ใช้ยากไหม XA10 ต่างจาก XA2 ยังไง XA3 ยังไงวันนี้เดี๋ยวน้ำมาจัดคลิปนี้เลยนะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆสักประมาณ 6 นาที ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่รู้จะพูดหมดหรือเปล่านะ มาเรามาดูตัวกล้อง Fuji X-A10 กันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์เพจ biggopro ให้รีบไปกดไลค์เพจ biggopro นะคะ มาดูกันเลยสำหรับกล้อง เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ อ่ะ เราจะมีเคสนะคะ หนังแบบนี้เนี่ยใส่ไว้เพื่อที่จะป้องกันแล้วก็ protect กล้องไม่ให้มีรอยอะไรทั้งหลายแหล่นะ ก็แกะออกมา อย่างนี้เอ๊บเอ๊บชาอย่างนี้นะคะ ลักษณะ เฮ้ยแก้วมันเก๋มากเลย นี่นะ ที่ว่าตัวติดฝานะคะ อันนี้ไปหาซื้อได้หากใครสนใจไปหาซื้อได้ ทั่วไปแล้วกันไป search เอานะ <laughs> ไม่บอกด้วย สำหรับเจ้าตัว Fuji X-A10 นี้เนี่ยค่ะอย่างที่บอกเนาะก็เขาถ่ายรูปได้ชัดมากเลยทีเดียวความชัดกล้องของเขาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะคะ จะมีความคมชัดเท่ากับ XA2 นั่นเอง แต่ว่าจะน้อยกว่า XA3 เพราะว่า XA3 เนี่ยความคมชัดของกล้องก็จะอยู่ที่ 24 เมกะพิกเซลนะคะ ฉะนั้นก็จะชัดแล้วก็ ราย ละเอียด <laughs> กลัวพูดผิดไง ของรูปเนี่ยค่อนข้างจะมากกว่านะคะ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะปรับแสงเนี่ยได้ตั้งแต่ 100 ถึง 25,600 เลยทีเดียว ฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับแล้วแต่ว่าเราชอบลักษณะยังไงแบบไหนนะคะ แล้วก็ชัตเตอร์เนี่ย1ครั้งต่อ 4,000 ช็อตเลยทีเดียว โอ้โหแบบได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอแก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะไอ้เจ้าตัวโมเดลเนี่ยนะน้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ที่ 331 กรัม ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ถึง 400 กรัมเบาๆนะคะ ไม่ได้อะไรมาก Support Wi-Fi นะคะ มี USB Charger ด้วย ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันเก๋แล้วก็มันดีมากๆเลย เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายรูปไปเนี่ย เราสามารถที่จะลิงก์กับตัวโทรศัพท์ได้นะคะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวโทรศัพท์เนี่ย แอปพลิเคชันที่เราจะโหลดเนี่ยนะคะ ก็เข้าไปในiStore หรือว่าจะเป็นใน แอปของไอ้เจ้าตัว Android นะ เข้าไป search คำว่า Fujifilm นะคะ Camera Remote แล้วก็โหลดมาได้เลยหลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้การเชื่อมต่อของมันง่ายยิ่งขึ้น ตัวปุ่มเปิดปิดนะคะ เหมือนกับกล้องทั่วๆไปเลย เป็นกล้อง mirrorless ทั่วๆไปนี่แหละนะ ก็เดี๋ยวขอถอดอันนี้ก่อนแล้วก็แล้วกันแผะแผะแผะเพราะว่ามันไม่ได้กันแสงไม่ได้อะไรยังไงนะรู้สึกว่ามันแบบ คือแกมันแบบว่า ไอ้นี่นิดนึงอ่ะมัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้คือรีวิวโดยการที่แบบว่าเป็นชะนีใสๆชะนีใสๆ ไม่รู้เรื่องกล้องอะไรเยอะแยะมากมายนะ ปุ่มเปิดปิดเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เปิดมาฮึช หลังจากที่เปิดมาแล้วแล้วก็เห็นหน้าจออย่างนี้เห็นชัดแล้วใช่ไหม มันมีโหมดหลากหลายโหมดไม่ว่าจะเป็นโหมดเซลฟี่นะคะโหมดเกี่ยวกับ landscape เนาะถ่ายเกี่ยวกับภาพวิวอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นภาพสปอร์ตเกี่ยวกับกีฬา หรือว่าจะเป็นโหมดกลางคืนนะคะ โหมดไหนเราก็สามารถที่จะถ่ายได้ทุกอย่างเลย ปุ่มด้านข้างที่มันเป็นสีแดงๆแบบนี้นั่นก็คือปุ่ม record นั่นเองนะคะ แล้วก็โหมดฟรุ้งฟริ้งอ่ะตอนนี้มาที่โหมด beauty แล้วเรากดตกลงด้านบนนะคะ เราสามารถที่จะ เลือกไปที่รูปเนาะมันจะมี เป็นตัวกล้อง 1-5 นะคะ เราก็เลือกตัวที่ 2 แล้วเราก็ไปที่ตั้งเวลาถ่ายภาพนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือก2วิ10วิหน้ายิ้มเพื่อนสนิทหรือว่าเป็นกลุ่มเราสามารถเลือกได้จากตรงนี้เลย ทั่วๆไปน้ำก็จะถ่ายหน้ายิ้ม วิธีพอเราเลือกหน้ายิ้มเสร็จปุ๊บก็ตกลงใช่ไหมจ๊ะเพื่อที่จะให้มันอยู่ในโหมดนี้ สิ่งที่เราทำต่อไปเรากด back อันข้างล่าง อันนี้นะคะ แล้วเราก็ยกจอไอ้เจ้าจอตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยกลำบาก สิ่งที่เราต้องทำก็คืองัดมาจากข้างล่างก่อนงัดแบบนี้ แล้วก็ดึงออกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็อย่างนี้ มันก็จะได้ 180 องศาแบบนี้ เราก็จะได้เห็นเวลาที่เราจะเซลฟี่ ยิ้ม เฮ้ยมันไม่โฟกัส มันไม่เห็น อ่ะ ทีนี้นะคะ เวลาจะถ่ายเนี่ย ก็จะต้องมองไปที่กล้อง แล้วก็ยิ้ม มันก็จะถ่ายให้เรา นี่คือรูป เดี๋ยวนะ <laughs> นี่คือรูปที่ถ่ายเรียบร้อยแล้วแก มันเก๋ปะล่ะ เออ เป็นไงล่ะ หลอกหน้าหลอกตาไม่เหมือนตัวจริง ฮะ ตรงนี้แหละคือจุดเด่นของมัน อ่ะ ถ่ายอีกสักรูปก็แล้วกัน เพียงแค่เรายิ้ม แล้วน้ำทดสอบว่าน้ำจะยิ้มอุบาทขนาดไหน เฮ้ย มันก็ถ่ายแก ไม่รู้ว่าเขาเอารูปที่เรายิ้ม หรือว่าเอารูปฟันของเราเวลาที่เรายิ้มอย่างนี้ ถ่าย จะบ้าเหรอ บ้าไปแล้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดู นี่ไง เห็นไหมอ่ะ ก็เหมือนที่น้ำเนี่ย เอาลงใน Facebook หรือว่าเอาลงใน Instagram นั่นเองที่น้ำบอกเฮ้ยแกมันจะโฟกัสหรือเปล่า แล้วมันก็โฟกัส เวลาเอาลงนะจ๊ะ ดึงมาตรงนี้นิดนึง กดลงค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ปิด อันนี้ต้องระวังเพราะว่ามันมีสายแพฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราทำสายแพพัง เซลฟี่ไม่ได้นะจ๊ะแก มันก็มองได้แค่ด้านหลังอย่างเดียวนะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็กดออก สิ่งที่เราจะเชื่อมต่อนะคะ เวลาที่เราดูรูป เราก็กดไปที่ฟังก์ชันจึ๊กตรงนี้ H แล้วมันก็ขึ้นดาวน์โหลด ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราโหลดแอปพลิเคชันมาไว้ในมือถือ เราก็สามารถลิงก์กันได้ง่ายๆแค่นิดเดียวเลยสำหรับการลิงก์แอปพลิเคชันในทุกๆ ครั้งที่มีการเช่ากล้อง เดี๋ยวน้ำก็จะไปอธิบายให้ทุกๆคนได้รู้นะคะ หลังจากนั้นกดออกค่ะ ทุกๆ อย่างก็ทำได้ปกติ จะปิดก็กดปิดแค่นี้เองสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ค่าเช่าอะไรเท่าไหร่รายละเอียดเข้าไปในเพจ biggopro ได้ หากใครสนใจนะคะ Fuji XA10 รับรองค่ะว่า พอใจแน่นอนเลยเหมือนอย่างที่น้ำพอใจสำหรับคลิปนี้น้ำลาไปก่อนแล้วจะทำคลิปสั้นๆเหมือนอย่างที่บอก ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย